โอ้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 ดึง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  คุณเคยใช่ไหม ไม่ได้ดี ทำดีเท่าไรก็โดนคนเลว disrupt ใส่พวกคุณกับผมก็เหมือนกัน มือมันไม่เพลงนะส้นตีนราน้ำอีกคนสั้นตั้งเยอะ เลยได้ใจ ใครมาขัดก็จะเจอตอมันชิ้นใหญ่คนดีอย่างเรา ไม่ท้อใจทำดีไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ใส่ร้ายป้ายสีพวกเราเอาถึงตาย บอกไว้เลยไม่ยอมใส่ร้ายป้ายสีพวกเราจนวอดวาย บอกไว้เลยไม่ยอมแพ้พ่าย งานการตั้งเยอะมันไม่ทำ คนดีได้ดีโดนริษยาแถมด่าใส่ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ได้ทำ คนตาดำๆได้เพียงเก็บงำความขมขื่น จงจำเอาไว้อย่าให้มันได้ใจ พลังจากใจที่พวกเราจะเผากับความดีเท่านั้น ชนะมัน ทำดีไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ใส่ร้ายป้ายสีพวกเราเอาถึงตาย บอกไว้เลยไม่ยอมใส่ร้ายป้ายสีพวกเราจนวอดวาย บอกไว้เลยไม่ยอมแพ้พ่าย ฮูฮูเยโฮ Three, two, one, fucker. ทำดีไม่ได้ดี ทำยังไงดี ทำดีไม่ได้ดี ทำยังไงดี ทำดีไม่ได้ดี ทำยังไงดี ทำดีไม่ได้ดี ทำยังไง ดี ทำดีไม่ได้ดีใส่ร้ายป้ายสีพวกเราเอาถึงตาย บอกไว้เลยไม่ยอม ใส่ร้ายป้ายสีพวกเราจนวอดวาย บอกไว้เลยไม่ยอมแพ้พ่าย